ข้าพเจ้านายไวยพจน์เชิญญาติทั้งหมด มาปิดทองพระ
ปิดทองพระนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังเทศมหาชาติทอดผ้าป่ามหากุศลครั้งสำคัญ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายน ห้าหก นี้ เชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อแป้นและสุดยอดเกจิดังณวัดใหม่ย่าไทรตำบลลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมทอดผ้าป่าสมทบทุนบูรณะหอกลองหลังเก่าสอยดาวการกุศลรับวัตถุมงคลฟรีมีมรสพมากมายภายในงานทุกคืนยี่สิบเอ็ด มิถุนายนชมฟรีลิเกพรเทพพรทวีทั้งคณะ ยี่สิบสอง มิถุนาตื่นตากับคอนเสิร์ตลูกทุ่งดังจากอาสยามหนูมิเตอร์ตลกหมีภูเชิญยิ้มปะทะบิวกัลยาณี ยี่สิบสาม มิถุนากลางวันฟังเทศมหาชาติออกตัวโดยพระเอกพรเทพพรทวีดวงแก้วลูกท่าเรือและคณะกลางคืนลิเกพรเทพพรทวีปะทะรำวงย้อนยุคคณะนอนาฏศิลป์สุดมันอย่าพลาด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายน ห้าหก นี้ณวัดใหม่ย่าไทรลาดบัวหลวงพระนครศรีอยุธยายิ่งใหญ่กว่าทุกปีโชคดีรับรถยนต์โตโยต้าวีออสฟรีพร้อมรางวัลอีกมากจากบัตรการกุศลพิเศษคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดรวมกันจัดพระครูสิริอาจารย์คุณหลวงพ่อเยื่อเป็นประธานจัดงานมั่นใจได้